ครั้งแรกกับการจองหุ้น IPO ของเรานะ เราก็ไปจองผิดเป็นใบหุ้น มันเพิ่งมาส่งวันนี้ปึ๊บ มาแกะกันว่ามันเป็นยังไง กว่าจะมาเขาซื้อขายกันไปหมดแล้ว แอบดูในเฟซมาเห็นคนแบบว่า ไม่รู้ว่าจะไปเอาเข้าพอร์ต หรือว่าจะแปะผนังดี ทาดา ชุบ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  สวยอยู่นะ ตลกดี น่ารักดี ไว้เดี๋ยวเราสอนวิธี เอาใบหุ้นเนี่ยไปเข้าพอร์ตแล้วกันเนาะ ไหนๆก็ทำผิดมาแล้ว ซ่าไง จองหุ้น IPO ครั้งแรก เงินส่วนหนึ่งเอาให้น้องไปจองอีกส่วนหนึ่งมาจองเอง คนมันซ่า
Prepare.
เอกสารที่ต้องเตรียม 1 ใบรับฝากชั่วคราว 2 ใบหุ้นตัวจริง และ 3 บัตรประชาชน
ใบรับฝากชั่วคราวเนี่ยเราจะเตรียมไปเองหรือว่าจะไปเอาที่หลักทรัพย์ก็ได้นะคะ เขามีให้
กรอกตามตัวอย่างได้เลยค่ะ
ถึงแล้วหลักทรัพย์บัวหลวง
กรอกเอกสาร 5-10 นาทีก็เสร็จแล้ว รอหุ้นเข้าพอร์ต 3 วัน